เปิดเผยแฟ้มลับเรื่องราวต่างๆนานาของซาสึเกะที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องนารูโตะครับเราจะทำการเปิดแฟ้มลับของซาสึเกะนั่นเองครับเรื่องราวต่างๆนานาของซาสึเกะที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้อมูลจาก Data Book อะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าความลับเรื่องราวเบื้องหลังของซาสึเกะนั้นครับจะมีอะไรกันบ้างครับความลับอย่างแรกเลยครับเปิดเผยภาพร่างแนวทางการออกแบบซาสึเกะในตอนแรกครับเราก็จะเห็นว่าการออกแบบซาสึเกะในขั้นต้นนั้นก็จะไม่ค่อยได้แตกต่างกับซาสึเกะที่เราเห็นสักเท่าไหร่ครับก็จะมีแตกต่างกันไปนิดนึงตรงที่ซาสึเกะในปัจจุบันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีเครื่องประดับคอแล้วนั่นเองครับอาจารย์มาซาชิบอกว่าไม่ว่าจะออกแบบตัวละครตัวไหนก็ต้องเริ่มจากจินตนาการก่อนครับแล้วก็ค่อยสเก็ตภาพขึ้นมาครับพอทำไปทำมาเส้นมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับแถมอยากเติมนู่นแต่งนี่ลงท้ายไปเนี่ยก็ดูลกลุงลังไปหมดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครเอกอย่างนี้เนี่ยครับเขาต้องยิ่งตั้งอกตั้งใจในการออกแบบก็ยิ่งเกรงเข้าไปอีกนะครับแล้วพอออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยเขามาดูทีหลังนะครับเขาก็ถึงกับเอ่ยปากเองเลยครับว่าตัวละครที่มันมีลายเส้นเยอะขนาดนี้เนี่ยเวลาวาดลงนิตยสารรายสัปดาห์มันจะไหวเหรอนะครับรายละเอียดมันเยอะนะครับโดยตัวซาสึเกะเองในตอนที่ออกแบบมานี่ครับก็เล่นสลกลุงลังไปหมดเลยครับแล้วก็จะมีการค่อยๆลดลายเส้นลงให้ดูแล้วสามารถเทียบเคียงกับนารูโตะได้ครับจากมุมมองของตัวอาจารย์มาซาชิเองครับซาสึเกะเนี่ยเป็นตัวละครที่วาดได้ยากที่สุดครับทั้งหน้าตาแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยเผลอตอนวาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าเผลอเนี่ยหน้าเด็กๆของซาสึเกะเนี่ยจะกลายเป็นคุณพี่ไปทันทีครับคนที่เป็นเด็กแต่ว่าตาสองชั้นเฉียวเฉียแบบนี้เนี่ยเพิ่งจะออกมาในการ์ตูนที่ตัวเขาเองเขียนเป็นครั้งแรกครับแล้วด้วยการที่ซาสึเกะวาดยากเลยนะครับแม้แต่ในตอนที่การ์ตูนดำเนินในเรื่องไปแล้วสักระยะหนึ่งครับเขาก็ยังรู้สึกว่าซาสึเกะเนี่ยเป็นตัวละครที่เขาต้องระวังในการวาดมากที่สุดเลยครับและด้วยเหตุนี้เองครับก็เลยทำให้ตัวซาสึเกะเนี่ยเป็นตัวละครที่หล่อที่สุดในเรื่องไปด้วยนั่นเองครับเรียกว่าระวังมากนะผมกับการออกแบบซาสึเกะนะเออเป็นถือว่าเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งของเรื่องเลยครับผมเป็นทั้งเพื่อนนารูโตะเป็นทั้งคู่แข่งนารูโตะครับและตัวซาสึเกะเองเนี่ยก็มีส่วนคล้ายมี background ที่คล้ายๆกับนารูโตะอย่างมากด้วยครับตัวซาสึเกะเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอัจฉริยะเป็นเด็กที่โดดเด่นนะครับใครต่อใครก็จับตามองซาสึเกะนะถึงยังก็ตามทีครับซาสึเกะเองเนี่ยก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวครับเพราะว่าเขาเนี่ยสูญเสียวงตระกูลนะครับวงตระกูลถูกฆ่าตายหมดเลยครับพ่อแม่ก็ถูกฆ่าตายเป็นเพียงคนเดียวที่เหลือในตระกูลอุจิฮะนะครับผม story ก็ไม่ได้มีใครไม่เหลือใครรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกับนารูโตะนั่นแหละครับอย่างที่สองคะแนนของซาสึเกะในตอนที่ซาสึเกะอยู่โรงเรียนนินจาครับก็เนอะการที่เป็นเด็กอัจฉริยะนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เกรด A ด้วยกันทั้งนั้นครับวิชานินจาของซาสึเกะนั้นได้เกรด A ครับความสามารถทางด้านร่างกายหรือกระบวนท่าได้เกรด A ครับคาถาลวงตาได้เกรด A ครับทัศนคติในห้องเรียนหรือว่าความสนใจในการเรียนรู้ได้เกรด B ครับทัศนคติเชิงบวกนะครับได้เกรด C ครับส่วนคะแนนการให้ความร่วมมือซาสึเกะนั้นจะได้เกรด F ครับผมอันนี้ก็บอกว่า ไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซาสึเกะคือมันก็เก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องคนนะ อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นคงไม่ต้องร่วมมือกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับคะแนนการทำงานเป็นทีมคะแนนการให้ความร่วมมือกับคนอื่นๆนี่ครับผมก็จะไม่ได้มากนะครับผมได้เกรด F กันเลยทีเดียวนะอย่างที่สามถึงแม้ว่าตัวซาสึเกะเนี่ยจะไม่ได้เป็นโฮคาเงะของหมู่บ้านโคโนฮะครับแต่ซาสึเกะนั้นจะถูกเรียกว่าเป็นโฮคาเงะเงาโดยนารูโตะนะครับนารูโตะก็เหมือนกับให้เกียรติซาสึเกะนะครับที่ซาสึเกะเนี่ยคอยปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะจากภายนอกครับส่วนนารูโตะเองที่รับหน้าที่โฮคาเงะอย่างเป็นทางการครับนารูโตะเนี่ยก็จะคอยดูแลปกป้องหมู่บ้านจากภายในในฐานะโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดครับอย่างที่สี่จากการสัมภาษณ์ของทีมพากย์อนิเมะทีมเจ็ดในปี สองพันสิบห้า นะครับนั่นก็เป็นช่วงประมาณปีที่การ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับจบไปแล้วนั่นเองนะครับก็มีการเปิดเผยจากนักพากย์นะครับว่าก่อนที่อนิเมะจะเริ่มออกอากาศเนี่ยอาจารย์มาซาชิคิชิบะโตะเขาก็มีการบอกกันภายในอยู่แล้วนะครับว่าในท้ายที่สุดซาสึเกะนั้นจะได้ลงเอยกับซากุระนะครับก็คือการที่ซาสึเกะกับซากุระได้มาแต่งงานกันจับคู่มีลูกกันนะครับผม เขาก็กำหนดกันไว้ตั้งแต่แรกๆนะครับผมไม่ใช่ว่ามาเปลี่ยนแปลงอะไรกันภายหลังนะเพราะถ้าเกิดว่าเราไปย้อนดูการ์ตูนตั้งแต่ต้นกันดีๆนะครับถึงแม้ว่าตัวนารูโตะเนี่ยจะพยายามจีบซากุระเทียวไลท์เทียวขือซากุระกันอย่างหนักหน่วงนี่ครับมันก็มีผู้หญิงอีกคนนึงนะที่คอยเหล่นารูโตะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็คือฮินาตะนั่นเองนะผม แต่คือว่าบทบาทของฮินาตะมันไม่ค่อยเด่นไงครับตอนนั้นแฟนๆนารูโตะเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจฮินาตะอะไรกันสักเท่าไหร่ครับก็จะไปโฟกัสแต่ซากุระกันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยออกตัวแรงมากในการจีบซากุระนะอย่างที่ห้าครับเปิดเผยสารานุกรมข้อมูลของซาสึเกะนะครับผมพวกความสามารถต่างๆนานาของซาสึเกะในภาคโบรูโตะนั่นเองครับก็จะมีการบอกว่าซาสึเกะในเวลานี้ครับมีพลังกายอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสติปัญญาหนึ่งร้อยสิบประสาทสัมผัสหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับความคล่องแคล่วหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับจักระสองร้อยฝีปากการเจรจาหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับทุกครั้งที่อ่านสารานุกรมเนี่ยผมจะงงเสมอว่า ฝีปากการเจรจาคือมึง มันเกี่ยวอะไรกับวิถีนินจาแล้วจะใส่มาทำแมวอะไรนะครับแล้วก็ทักษะอื่นๆครับวิชาตัวเบาได้ห้าดาวฮัลโหลวิชาตัวเบาอีหยังวะ การต่อสู้ประชิดตัวได้ห้าดาวครับคาถานินจาได้สี่ดาวครับความสามารถอื่นๆครับมีคาถาสายฟ้าพันปักษามีเนตรวงแหวนมีพลังหัตถาสวรรค์มีคาถาสึซาโนโอะแล้วก็อื่นๆด้วยนั่นเองครับอย่างที่หกงานอดิเรกของซาสึเกะก็คือการฝึกฝนแล้วก็การเดินเล่นครับแหมเรียกว่ามุมานามากนะขนาดงานอดิเรกเนี่ยยังคือการฝึกฝนเลยนะอย่างที่เจ็ดความปรารถนาของซาสึเกะที่อยากจะสู้กับคนอื่นๆมีใครบ้างครับก็แน่นอนครับว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอุจิวะอิทาจิครับเป็นคนที่ซาสึเกะอยากต่อสู้ด้วยแล้วก็อยากจะฆ่าเพื่อกลับล้างแค้นให้กับวงตระกูลครับ แล้วก็รวมถึงพวกนินจาระดับสูงของโคโนฮะด้วยครับก็เป็นเหล่านินจาที่ซาสึเกะอยากจะต่อสู้ด้วยครับอย่างที่แปดของชอบของซาสึเกะก็คือโอมุสึบิที่ใส่โอคาเกะแล้วก็มะเขือเทศครับส่วนของที่ซาสึเกะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็คือนัตโตะแล้วก็อาหารหวานๆนะครับอย่างที่เก้าซาสึเกะนั้นทำภารกิจมาแล้วกี่ครั้งทำภารกิจอะไรบ้างครับโดยตัวซาสึเกะเนี่ยจะมีบันทึกการทำภารกิจสำเร็จทั้งหมดสิบหกครั้งครับจะประกอบไปด้วย rank D เจ็ดครั้งครับ rank C หนึ่งครั้ง rank B สองครั้ง rank A หกครั้งครับส่วน rank S นั้นยังไม่เคยปฏิบัติภารกิจครับอย่างที่สิบคำที่ซาสึเกะชอบก็คือคำว่าพลังครับอย่างที่สิบเอ็ดฉายาของซาสึเกะคือซาสึเกะเนตรวงแหวนครับซึ่งมันเป็นฉายาที่ซ้ำกับทั้งคาคาชิแล้วก็อิทาจินะครับเป็นฉายาที่ถามว่าโหลไหมมันก็โหลแต่ต้องพูดเสริมครับว่ามันเป็นฉายาที่ให้เกียรติอย่างมากนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนที่มันมีเนตรวงแหวนทุกคนจะถูกเรียกต่อท้ายว่าเนตรวงแหวนหรือตั้งฉายาว่าเนตรวงแหวนนะครับมันต้องเป็นคนที่มีการใช้เนตรวงแหวนมีความสามารถที่โดดเด่นพอสมควรในหมู่คนที่มีเนตรวงแหวนด้วยกันนะครับถึงจะถูกตั้งฉายาในลักษณะนี้ครับอย่างที่สิบสองข้อมูลส่วนตัวของซาสึเกะครับซาสึเกะนั้นจะเกิดวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับกรุ๊ปเลือด เอ บี ครับส่วนสูงปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรครับน้ำหนักนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดสอง กิโลกรัมครับอย่างที่สิบสามถึงแม้ว่าซาสึเกะนั้นจะมีการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการในตอนที่สามของการ์ตูนก็จริงอยู่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยซาสึเกะเนี่ยมีบทบาทก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปครับโดยตัวซาสึเกะนั้นเคยโผล่ออกมาในตอนที่หนึ่งหน้าที่สิบสามครับซาสึเกะเนี่ยก็จะนั่งเป็นตัวจิ๋วๆอยู่ด้านหลังนารูโตะนั่นเองครับก็เป็นกรอบเล็กๆแค่กรอบเดียวนะครับก่อนที่ซาสึเกะเนี่ยจะถูกแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในตอนที่สามนะอย่างที่สิบสี่มีการเปิดเผยว่าคาคาชินะครับมีความเบื่อหน่ายนิดนึงนะครับในการสอนซาสึเกะครับเหตุผลนั่นก็เป็นว่าซาสึเกะนี่คือมันเก่งมากครับเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องนะเรียกว่าสอนอะไรไปก็ทำได้หมดครับเรียนรู้ได้ง่ายดายเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเสียเหลือเกินครับซึ่งมันต่างกับซากุระแล้วก็นารูโตะพอสมควรนะด้วยการที่แบบมันเรียนรู้เร็วมากๆเก่งมากๆเลยครับคาคาชิก็เลยอาจจะออกแนวแบบเบื่อๆเซ็งๆนิดนึงครับอาจจะไม่ค่อยรู้สึกท้าทายอาจจะไม่ค่อยสนุกในการสอนละมั้งนะแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือการเปิดเผยเรื่องราวเปิดเผยแฟ้มลับของซาสึเกะนั่นเองครับนินจาพระรองที่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนไม่แพ้พระเอกนะครับเพราะว่ามีทั้งความหล่อความเท่และความสามารถก็ไม่ได้ด้อยอะไรไปกว่านารูโตะเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ